แปด จุดเด่นของเกียร์ดุม Shimano Alfine แปด ข้อแรกระบบกลไกทั้งหมดอยู่ในตัวดุม แสดงว่าจะไม่มีระบบตีนผีหรือเฟืองยื่นออกมาลดโอกาสในการที่จะมีอะไรไปกระแทกตีนผี แล้วก็ตีนผีหักหรือเบี้ยวทำให้การ shift มันเพี้ยน ข้อที่ สอง กลไกการเปลี่ยนเกียร์ของ Shimano Alfine เนี่ยก็คือดีไซน์มาให้ใช้กับ shifter หน้าตาที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือเป็นบทแบบ Trigger Shifter ปกติ ซึ่งไม่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับระบบ Twist Shifter ที่เป็นมือบิด แบบนี้เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่คุ้นเคยไม่ต้องปรับตัว ข้อ สาม สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เวลาที่รถหยุดนิ่ง ระบบเกียร์ทั่วไปเนี่ยต้องถีบบันไดเวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์โซ่ต้องหมุนอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นระบบเกียร์ดุมนะคะ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้เลยเวลาที่รถจอดหยุดนิ่ง ซึ่งมีประโยชน์มากๆเวลาเราใช้ในเมืองติดไฟแดงอะไรพวกนี้นะ ก็คือไม่ต้องคอยไล่เกียร์ให้ลงมาเกียร์เบา เราสามารถที่จะจอดหยุดได้ทันที แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไปในเกียร์ที่เราต้องการจะออกตัวได้ทันทีเลย ข้อ สี่ อัตราทดของ Alfine อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับระบบดุมแบบ Rohloff ซึ่งอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าๆนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองทั่วไปอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้เงินใช้งานในเมืองทั่วไปเนี่ยเราก็เปลี่ยนอยู่ไม่กี่เกียร์หรอก ไม่ได้ใช้เกียร์ครบนะ ซึ่ง สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือถือว่า น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานในเมือง ข้อ ห้า ใส่ได้ทั้งโซ่และสายพาน กลไกของตัว Shimano Alfine นะคะ ก็คือสามารถที่จะถอด sprocket หลังนะได้ที่อยู่ติดกับมันให้เป็นใส่ที่เป็นระบบเฟือง หรือ even เป็นสายพานก็ได้อ่าข้อ หก ไม่ต้องการการดูแลจุกจิกทุก ห้าพัน กิโลเมตร หรือประมาณสัก สอง ปีนะ เอาเข้าไปให้ร้านที่เชี่ยวชาญเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันภายในแค่นี้เอง เจ็ด ลุคของ Shimano Alfine แน่นอนว่าดูเรียบ clean นะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจพวกลุคจักรยานแบบ clean clean แบบ single speed อะไรพวกนี้นะ ไม่มีอะไรยื่นออกมาเยอะแต่งรถอะไรเงี้ย แต่ single speed อาจจะใช้ยากไปหน่อยนะ เพราะว่าไม่มีอัตราทดเลยเนี่ย ก็ Alfine ก็เป็นอะไรที่อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ดู clean แล้วก็แต่ยังมีเกียร์ให้ให้ใช้ได้อยู่ และข้อ แปด ข้อสุดท้ายก็คือราคาต่อคุณภาพที่น่ารักน่าสนใจมากๆ ราคาของเซ็ต Shimano Alfine พร้อมกับ part อย่างมือเกียร์นะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะ แน่นอนว่ามันอาจจะเทียบตัวสเปคตรงๆไม่ได้กับเกียร์ดุมรุ่นอื่น ยกตัวอย่างเช่น Rohloff นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูแค่ตัวของมันเองเนาะ ก็คือคุณภาพต่อราคาการ maintenance ที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยแหละ